ก็ได้แฟร้งกี้ครับ วันนี้มาทำอะไรเนี่ย มาทำอะไร
ถ่ายละครเหรอ
เลย เอาละตื่นเต้นไหม ตื่นเต้นไหม
นี่ไงเจอเพื่อนหรือยังลูก
ตื่นเต้นเปล่า
อืม
ต้องเข้าฉากกับนี่มีสาวด้วย สาวเดินหนีเลย
ไม่ไหว
เป็นครั้งแรกใช่ไหมเนี่ย โอเคต้องเล่นดีๆนะ ฟังที่อาเพชรพูดดีๆนะเข้าใจไหมครับ โอเคป่ะวิ่งไป นี่คือสภาพของบรรยากาศของห้องแต่งตัว ที่ลูกลิงรอแต่งตัวอยู่โอเคไหม
ไม่
วันนี้ก็พาแฟร้งกี้มาเข้าฉากละครครับเป็นครั้งแรกของแฟร้งกี้เลย
ป้าผมถามจริงเถอะ ทำไมต้องมาให้ผมออกละคร
ป้าแต่งตัว
ไม่แต่งก็ได้
ถอดรองเท้าก่อน ถอดเท้าก่อน แก้ผ้าเลย
กางเกงขายาวไม่ต้องดึงลูก
พี่เก่งครับปรึกษาครับผม มาเลย จี้พี่เก่งครับตั้งแต่จี้กับเทวันเดินเข้าเฟรมเลยถูกต้องไหมครับ เดี๋ยว4 3 2ให้เดี๋ยวให้เดินตัดเดินได้ใช่เข้าเฟรมตัดได้มาเลย
นี่โบท
มาเลยครับผมขอบคุณครับ
เนี่ย ใส่เสื้อกาง จะได้
นี่ก็ชุดตั้งแต่เด็ก
เหรอ โอ้ชุดตั้งแต่เด็กเลยเหรอครับ
ตั้งแต่ไม่ถึงขวบ
โอ้ นี่ยังใส่ได้
ไม่ถึงขวบยังเดินไม่ได้เลย
ไม่ถึงขวบนี่ตัวหนูก็เปียกเลยนะลูก
มาได้เลยนะ
มาลูกลิง
หล่อจะตายเก๋ๆทรงเนี้ยเห็นไหม
นี่คือผมต้องเตรียมน้ำลายไหลอยู่ไหมเนี่ย
ไม่ต้องน้ำลายไหลเจอสาวไม่ต้องน้ำลายไหลเก็บไว้ เอ๊ะนิสัยใครเนี่ย
เปล่าด้วยลืม จะทำทรงผมนิ่งๆ
ไหมเท่ไหม
เก๋เลย คนหลังคงไม่ชอบตรงนี้นะ <laughs> ขอบ
เขาจะผมยาวๆ
อืม ขอติดขอบลงมาหน่อยเดี๋ยวไม่เห็นชัด ไปที่ลูกหันหน้ามาชิ โอ้ยโอ้ยคิดดีน่ารักเสร็จแล้ว
ขอบคุณครับกัน สวยๆขอบคุณเลยนะ
ขอบคุณครับ
<laughs> ดู
สวัสดีครับทุกคน
เอาใหม่
สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเข้าฉากช่อง 7 HB TV ให้ทุกคน ผมจะไปเข้าฉากนะครับทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ
อ้าวใครกำกับ
ฮะ
ละครใครใครกำกับ อะไร
อาเพชร
<laughs> เป็นครั้งแรกเปล่า
ครั้งแรกเลย
ละก่อนจะถ่ายปุ๊บต้องถามก่อนว่าตื่นเต้นไหม
ไม่ตื่นเต้นตรงสาวมาแล้วผมน้ำลายจะไหล
<laughs> สาวสวยเปล่า เห็นหน้ายังเห็นตาสาวยัง
พูดแล้วก็จะไหลอีก
<laughs> ไปดูกัน ไป
อย่าลืมใส่แมสไม่ใส่โดนติด ในวัน พูดแบบนี้ทุกวันเหรอกูก็เรียกแบบนี้เหรอ ไม่แฟรงกี้มันเป็นชื่อในวันพีซ อมกอด นี่แหละ no แล้วก็เป็นนักบอลด้วยมีชื่อหนึ่ง ไอโฟนมันแพงนะ ไม่รอหรอก จะรอได้ไงเนี่ยไอโม่มันแพงนะสั่งมาจากลาซาด้า
คือว่างๆก็นั่งคุยกับสาวไปดูมัน
ไม่มีอะไรกับมัน
ไม่มีเด็ดขาดไม่มีเด็ดขาด
แฟรงกี้ต้องเข้าไปอยู่ในกล่องนี้ครับ
เดี๋ยวเอาแอลกอฮอล์ฉีดไปก่อนอย่าเพิ่งถอดแมสนะคะลูก นี่นะอย่าเพิ่งนะ
นะครับหน้าเข้านะ
ไปหาลุงทอมไหม
นี่เหรอ
ไปไหม
นี่เหรอ
เข็นไป ครับ เข็นไปลูกไป สมมติเราอยู่ข้างในนี่แล้วนะให้ดู
ปึ๊บปึ๊บมันจะแบกออกถึง
แต่จริงๆแล้วมันจะไม่อยู่
แบกออกอาจจะเห็นหนูสองคนเลยนะ
จริงเหรอ
ต้องยิ้มหล่อๆนะเวลามันออกมา เวลาเขาเปิดออกมาปุ๊บยิ้มหล่อๆสวยๆนะตอนนี้เป็นพระเอกนางเอกนะ
เปิดปั๊บเห็นเด็กสองคนถือแหวน
นี่ถือแหวน
ถือแหวนคนอย่าถือช่อดอกไม้คน
สมมติหญิงให้สองเด็กสองคนแฟรงกี้ถือแหวนผู้หญิงถือดอกไม้
โอเค
ขึ้นบันไดมาลงจาก
ถือดอกไม้
แฟรงกี้เดินมา
ไปหาลูกทอง
ต้องวนเดินมา
ไปหา
จุงมือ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 
จุงมือเลยจุงมือจุงมือไม่เป็นไรจุงมือเลยไป
เดินมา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 
ยิ้มหล่อ
ยิ้มด้วยยิ้มด้วย
ยิ้มนะจริงๆนะยิ้มมาเดินมาลูก
ไป
ยืนอยู่นี่นะ
เลี้ยว
เข้ามาตรงกลางนี้เลย
เดินมาลูกแฟรงกี้กับต้องวนเดินไปลูกเดินมาลูกเดินมาลุงเพชรเดินมาลุงเพชร ปั๊บ
ผ่านหมดหรือเปล่าส่งแหวนให้
คือต้องจ๋าวิ่งแหวนส่งแหวนให้แต่ไปที่เอาแหวนมาให้หลาน
จะได้รู้เลย
ส่งกล่องให้ลูกส่งกล่องให้ลุงเพชร
อันนี้ถือช่อดอกไม้อยู่นะ ต้องถือช่อดอกไม้
ส่งกล่องให้ตรงนี้ ดึงแล้วเดินลงไป
นี่เราต้องมนถือดอกไม้
จะมีสตาฟใครรับน้องนะ
ดอกไม้ถือไว้ถือว่าแหวนขอแต่งงานอย่างเดียวถือมาถือมาพากันเดินลงไป
ต้องมนมาต้องมนมามาหาพี่หญิงมาหาพี่หญิง
ลง
มา เรียกพี่แล้วก็ด่าปากพี่
เปิดเดินป้าง
เราจะมีสตาฟคอยช่วยน้องอยู่ตรงนี้นะแบงค์นะ
ปึ้ง ปังปัง
อันนี้เอาออก
ชายมีอะไรกันวะมองไปทางลิฟต์ทุกคนก็เชิญครับน้องจี๊ดเชิญค่ะอันนี้เขาเรียกน้องจี๊ดได้
จิตตะวัน
วชิรพันธ์
จิตตะวันวชิรพันธ์
มองเสร็จปั๊บ
วชิรพันธ์
แล้วก็เตะเดินไป
วชิระ
ผายมือ
วชิรพันธ์ จิตตะวันวชิรพันธ์
หนูน้องจี๊ดขึ้นมา
พี่จี๊ดขึ้น
ทุกคนมองค่ะมองนะ
ตรงนั้นหน้าประตูหน้าประตูอย่าขวางนะหน้าประตู
ประมาณนี้นะครับเทวันตรงนี้
มา
มองนี่ทุกคนมองนี่จี๊ดนึกงงใหญ่เลยหันมองเทวันจะทำอะไรกับฉันวะ
ปิดตรง ตรงอ่ะตรงแค่นี้
จอดปั๊บนะจอดปุ๊บทุกคนจะมองคืออะไรบางคนแขกจะยิ้มแต่ผมมีเซอร์ไพรส์อะไรแน่จากใครวะ สมมติทำท่าเปิด ปุ๊บกล่องจะแบออกจะเห็นเด็กผู้ชายผู้หญิงถือดอกไม้กับแหวนแต่งงานอยู่ข้างในแขกมือปรบมือเลยปรบมือแป๊บ
ตบมือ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 
ซึ่งนี้เดี๋ยวจะแบ่งชั้นนะครับจังหวะนี้เนี่ยเราจะมีคิวดิ่งเดินเข้ามาจากอยู่ทางด้านมุมด้านของพิธีกรตรงนั้นนะครับเป็นเหลี่ยมตรงนั้นขึ้นมา
ไปลูกเดินขึ้น มาแบงกี้มาลูกแบงกี้มาเย็น เอาเปิดแหวนให้พี่เขาเปิดแหวนเปิดแหวนยังไงเมื่อกี้บอกอีกฝั่งหนึ่งสิที่รักจ๋า
ไม่ส่งให้ทั้งส่งให้ทั้งส่งเลย
ส่งลูก
ไว้นะ
ไม่จะเปิดจะเปิดจะเปิด
ไม่ให้เขาส่งทั้งกล่องดีกว่า
แล้วจูงมือกัน
ยิ้มยิ้มสองคนมองพี่เขา
ยิ้มมองพี่เขาลูก
จูบเลยจูบเลย
ไป
ไปเสร็จปั๊บนะ
พัดเสร็จเอาเด็กไปลูก
แน่นอนแล้วทุกคนปลื้มนะครับผมจะต่อ ตรงนี้นะเทวันเปิดมาปุ๊บคุกเข่าเลยรถเข็นที่ถูกเข็นออกไป
ทุกคนมองเห็นทั้งวงนะครับ พี่ใจดีนึกได้แล้วนะ
รับได้ทุกคนสงสัย
ใจนะคะ
ไม่ใช่คนสงสัยนะ
ต้องเล่นใหญ่นิดนึงค่ะ เพราะว่ามันเห็นแมสอยู่เห็นแค่ตาถูกไหมลูก เราต้องเล่นใหญ่นิดนึงค่ะ
แหมพี่ตุ๊กแจก็เล่นใหญ่
เฮ้ย ก็พี่เพชรเขาบอกให้เล่นใหญ่ ๆ ตัวยุพาต้องเล่นใหญ่ๆ ใช่พี่เพชรเขาบอกให้เล่นใหญ่เขาไว้
นี่ก็ตัวร้ายอยู่แล้ว
ใช่เขาตัวร้ายไงแต่นี้จะตัวตลก
พอถึงปุ๊บนะ สมมุติว่าเด็กสองคนมายืน standby จ้า
ต้องวนมาไปที่มาตรงบันไดเลยลูก มาเร็ว
ลูกลูก ลูก
ผู้หญิงชอบทุกคนว่าเงี้ย
เออ
สมมติ4 3 2ไปคนดูปรบมือเลยคนน่ารักเลยปรบมือ มาตรงไหนมาตรงนี้ลูกมาตรงนี้เดินมานี่ ยืนกลางมารอก่อน มองยิ้มเทวันมองยิ้มมองทุกคนยิ้ม
เอาเหรอ
ลูกพี่เคยถ่ายด้วยกันได้ไหม
ถือสองมือปล่อยมือผู้หญิงได้แล้วลูก
ไม่เคยไปกองถ่ายด้วย
ปล่อยมือผู้หญิง
ไม่รู้เลยบัว
มองหน้ามองหน้ามองหน้ากันสวยไหม
มองหน้าพี่เขาด้วยเหรอสวยเปล่าสวยสวัสดีค่ะ
ไป พากันลงไป
ไม่เคยถ่ายรูปด้วยกันเลย
เออ
เรื่องที่แล้ว
นี่คนสุดท้องเหรอ
คนท้อง
จะมีอีก
พอแล้วพอแล้ว
คิดว่าจะมีอีก
ไปคุกเข่า คุกเข่าที่ถอย step นิดนึง แต่งงานกับผมนะครับ แต่งงานกับผม
ทำไงทำไง
ฮะ
รอ14 13ทางหนึ่งเทวันคุกเข่าให้ใหม่ทีนึงก่อนย้อนนิดนึง
5
4 3 2แต่งงานกับผมนะถอดแหวนมาแต่งงานกับผมนะครับ คอยแขกตบมือเลยแป๊ะ เทวันพูดต่อจ้า
เด็กวิ่งขึ้นไป
ยิ้มไว้ยิ้มไว้ ไปหาพี่ดูไปหาพี่ดู หาพี่ดูสิ
ลืม
พี่จ้า ทิ้งให้เด็กไปเลยวันนี้ถอยไป
โทษทีพี่เทผิดแป๊บ
พี่ ขึ้นไปก็ไปหาพี่ดูเลยนะโอเคเก่งมากเพื่อน
เป็นเพื่อนแล้วเหรอ
มานะ เพื่อนเพื่อนฟังเพื่อน พี่ยักษ์4 3 2ไปหาพี่ดูเลยนะโอเคนะเพื่อนนะไม่ต้องมีสมาธินะ ต้องมีสมาธินะลูก โอเคอย่าลืม
ตัดเด็กเอฟเฟกต์สลิงครับใช่ไหม ตัดเด็กเอฟเฟกต์สลิงเนี่ย ไว้ใจไม่ได้
ใช่ครับ
เอาจริง4 3 2ไปเร็วไปเร็ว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 ไปหาพี่ดูเร็ว ไปเร็ว
ยิ้มยิ้ม
จริงๆแล้วต้องหยุดให้เขาตบมือก่อน
ยิ้มก่อนค่อยจบนะ ดีแล้วดีแล้วเพื่อนเล่นดีแล้วเพื่อนเล่นดีแล้ว
ดีแล้วนิดเดียวพี่หญิงอ่ะพี่หญิงขอร้องอีกอ่ะ เอาทีเดียวลูก
ไม่ มันเจ็บ
มีอยู่สามสิ่งสัตว์เด็กเอฟเฟกต์ขวัญ
ภูมิกับทำไมเองเลยครับ
อยู่ตรงนี้เนี่ยจะเพิ่งให้เขามองยิ้มก่อน ยิ้ม
ยิ้มเลยยิ้ม
นะสักพักยิ้มสักพักแล้วค่อยหันแล้วค่อยยื่นให้ นะ โอเคนะ
สอนมาแค่นี้
โอเคไปจับไป เอาแหวนขึ้นไปก่อน
ขอให้ครับมือใหม่มือใหม่
อะไรนะ
มือใหม่มือใหม่
ถ้าพ่อเล่นแทนได้อะคงเล่นไปแล้วแหละนะ
จะเสียชื่อพ่อไหมเนี่ย
มาพร้อมมีสมาธิครับ
แล้วยี่เดินเร็วนะ ยิ้มไว้ยิ้มไปกันเลย
เอาจริง4 3 2ไป
เดิน
ยืนรอก่อนยืนรอก่อนยืนรอทุกคนก่อน รอก่อน 1 2ไป เร็วเร็ว
มองดิ่ง เร็วเลย
นะ
แล้วก็หู แล้วก็มีขาด้วย
เนี่ยยิ้มอย่างเงี้ยต้องมนยิ้มอย่างเงี้ยน่ารักเชียวเนี่ยบนเวทีอ่ะยิ้มน่ารักเชียวโอเคไหมเพื่อน
คอด้วยนะ
โอเคไหม
ตอนนี้เก่งมาก
แค่เล่นแค่นี้ก็เก่งแล้ว
พอ5 4 3 ที่เป็นนิ่งหมด
แล้วก็ตื่น
ยกมือไหว้กันเร็ว เมื่อกี้ไหว้กล้องก่อนเลยไหว้กล้องก่อนไหว้ก่อนไหว้ก่อน
พี่แก้วสวัสดีค่ะ
ไหว้กันเลยไหว้สวยๆก่อนไหว้กล้องไหว้กล้องก่อนเลย
ไหว้ยังไงอ่ะ
ไหว้ทั้งหมดเลยไหว้ดีๆไหว้ดี ครับ กล้องด้วยทุกกล้องเลยทุกกล้องเลย ทุกกล้องเลยเลย
มาสองคนยืน mark ก่อนสองคนมายืน mark ให้พี่หญิงก่อน มายืน mark ให้พี่หญิงก่อนไป
ลองซ้อมดูลองซ้อมมาเลยค่ะลองซ้อมเดินซ้อมเดินมาเลยลูกมา
เดินไป
ผู้ชายหนูต้องตาม
พี่เดินนำหน้า
เมื่อกี้
แกต้องมองตลอดนะใช่ใช่ มองตามหน้าลงได้
เดี๋ยวเรา
แล้วก็ยิ้ม
เลยยิ้ม ยิ้มแบบยิ้ม
ยิ้มดีดีแท็กซี่ดี
ยิ้มหลบนะถอย
นั่นแหละถูกต้อง
ถูก
แล้วนับ1 ถึง 5เราก็ยืน
เสียงต้องออกเสียง
2 3 4 5
mark ไว้ก่อนนะ mark ไว้ก่อนนะ
เขาวิ่งเลยลูกพอส่งได้แล้วไปเลย
โอ้โห พ่อเป็นสตันแน่เลย
ซ้อมดูดีว่า
อย่าวิ่งเร็วอย่างนี้ลูกไม่เอาอันตรายนะ
ต้องนิ่งครับ
มา ใครเป็นคนคิดเอา
หญิงตอนเดินเข้าไปก็ให้ยิ้มให้คนสองคนบนเวทีเลยนะทั้งที่ผู้ชายทั้งที่ผู้หญิงนะทั้งสองคน
มีสมาธิมีสมาธิ
คุณแม่น้อง
เดี๋ยวคุณครู
บนเวทีแล้วยิ้มให้เลย
ต้องตั้งใจเดี๋ยวคุณครูว่าเอานะ คุณครูอะไรวะ
เน้นว่าคุณครูเดินนำหน้าเนาะ
ฟังกี้
เดินนำ
ฟังกี้ต้องเดินนำหน้าผู้หญิงนะเราเป็นผู้ชายนะเห็นนะเพื่อนนะโอเคมา ยิ้มไว้นะกล้องจับไว้นะพร้อมครับ
คนยิ้มไว้นะลูก
คนยิ้มไว้
จ่ายิ้มไว้ เตรียม มีสมาธินะเดี๋ยวคุณครูว่านะครับ
เตะดึงน้องถอยหลังต่อ
ดึงน้องถอยหลัง
มาตรงนี้
หน้าดึงอีกดึงอีก โอเค พอ
เทป
เจ๊กี้ยิ้มต้องบนยิ้มยิ้ม4 3 2ไปไปไป ยืนก่อนยืนยิ้มก่อนยิ้มให้พี่หญิง ตรงนั้นมา ช้าๆไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบหรอก พี่หญิงมาพี่หญิง โดนกล้องโดนกล้อง
ที่หันมอง
ไป
หาแม่หาแม่
มองใจดี
เอาได้ ไม่เป็นไร
ไป
สมัย
มองดิ่งอยู่แล้ว
โอเคครับ
ไหนสิ โอ้โหพอได้ไหมครับ
โอเคค่ะ เยี่ยมมาก ไปเลย ขอบคุณค่ะพี่แก้วแก้วอย่าลืมส่ง สูจิบัตรมา
ได้
โอเคค่ะ
แหวน
อาร์ตเอาแหวนมา
พี่อยู่นี่ลูกพี่อยู่นี่
เอาฝาปิดขึ้นมา
อยู่นี่อยู่นี่กันหมดเลยลูก
กันลูกจับมือกันไว้
ท้องฝาปิดสมมตินะ
เดี๋ยว
แต่
ยิ้มนะสมมตินะยิ้มยิ้มมองไปทางเวทีลูกนิ่งๆก่อนนิ่งๆก่อน
ต้องแค่นี้นะครับ
เดี๋ยวนี้เป็นฉากเปิดตัวจากกล่องนะครับ
สมมติ ฝาปิดกันนะ
เอาแหวน
แหม
เอาน้องก่อน
โฟกัสยัง
ครับ
โฟกัสยัง
เรียบร้อยครับ
3 2 1
เปิดได้
ลูกต้องยืนก่อนนิ่งๆก่อน
หันหน้าตรงนี้หันหน้าตรงนี้
ยืนโพสก่อนลูก
ต้องวน
นี่
นิ่งๆก่อน
ฝาเปิดก็ยืนนี่เขาอยู่ตรงนี้
มอง
เอาไว้
มองนี่มองผู้หญิง
ถอยก่อนถอยก่อน
เขาอยู่บนนี้
เห็นสีแดงไหมมองแดงไหม พอเปิดกล่องมาแล้วยิ้ม
ยิ้มยิ้ม
ยิ้มมองพี่
มองหญิง
ดี
ดี
มองหน้ากัน
มองหน้ากันมองหน้ากัน
ยิ้มยิ้มมองหน้า
มองหญิง
วางอยู่นู่นกล้องอยู่นู่น
มองหญิง
แค่นี้นะ
หญิงลูก
เดี๋ยวได้ใหม่ทีนะ
ดีนะดีนะ
โอเคนะพี่มียืน
เรานอน
เสมอ
อย่างนี้ได้เลย
ต้องมอง
จากบนแล้วดึงลงล่างได้
หันหน้า
เบาลูกเบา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 ใจเย็นลูกใจเย็น
เปิดมักแสงก่อนเปิดมักแสงก่อน
สองคนมอง
มอง
มองหญิงมองหญิง
มองบน
มองหญิง
แหวนอะไรครับโอเค
แม่ต่อเลย
อาร์ต
ครับผม
ต่อไปจะเป็น ฉาก insert ครับ insert เปิดตัวแฟร้งกี้กับ สาวออกจากกล่อง
ต่ำแค่ไหนพี่มันเห็นใช่ไหมมันเห็นใช่
เราก็จะตั้ง กล้องตัวหนึ่งเป็นกล้อง dolly นะครับ ตัวนี้เข้าอีกตัวนึงเป็นกล้องกว้างนะครับรับบรรยากาศทั้งหมด
ตัดกาแฟเลย อันนี้ด้วยอันนี้ด้วยตามเทปมานี่หน่อย เทปที่ตรงนี้ป่ะสีขาวสีดำก็ได้นะ
อันนี้พี่ๆคะอันนี้ต่อจากที่เขาขอแต่งงานแล้วเปิดกล่องนะอย่าลืมมองไปที่เด็กๆได้ยิ้มนะคะ
อย่าลืมนะลูก
ดูความน่ารักเด็กๆนะคะ
นะคะ เดี๋ยวยัง มา
มาเอาจริงแล้วนะต้องมนถอดแมสแล้วใช่ไหมลูก
นะลูกอย่ากระโดดนะ
พร้อมค่ะ
มาดูซิว่าจะโอเคไหม
ปกติเลยเดี๋ยวยกน้องถอยหลังมาใครจะเป็นคนเอากล่องเอาฝา
นะเด็กกระโดดนะครับมองยิ้ม
เอาจริงแล้วนะสองคน
ยิ้มไว้ยิ้มไว้
พร้อมคิดว่า
พร้อม
ไฟสีเวทีวูบวาบหน่อย
ไปสีเวทีวูบวาบ
ขอเวทีจ้ะ ไปแล้วครับพร้อม
พร้อมค่ะ
5
4 3 2มองที่เด็ก มองที่ได้หญิง
มองบนมองบนลูกมองบนเวที ยิ้ม
มองกันมองกันมองกัน มองได้หญิงแล้วยิ้มเลยดี ดีต้องมนดีลูกลูกสาวดีเป็นที่ยิ้ม โอเค
กล้องมันแฟไฟมากมองไม่เห็นเลย เอาละเราจะเริ่มถ่ายจริงๆกันแล้วนะครับ ดูซิว่า
พร้อม
จะไปรอดไหม
เห็นพร้อมค่ะ ทุกคนเล่นด้วยนะ เอาจริง
บอกนะเรายังไม่รู้ว่าเป็นเด็กนะคะ
4 3 2มองหน้าหญิง มองหน้าหญิง ต้องมนมองหน้าหญิง โอเคยิ้มยิ้ม
เอาทีจากเอาทีน้องผู้หญิงอ่ะยืนมองกล้องไว้จากเมื่อกี้อย่าเพิ่งเดิน
โหัวเด็ก โหัวเด็ก
ต้องมนขาต้องมนต้องมองกล้องนะลูก
หน้าเห็นผมตลอดเลย
สาวเรา สาวเราเข่งหัวเด็ก
เปิดไฟให้โดนหัวเด็ก
โดนเต็มหัวเลย อันนี้เป็นคุณแม่น้องต้องมนนะครับ
น้องแฟรงกี้นะถึง
คัดสองครับเทคสอง
ต้องมนมีสมาธิ
เอาจริง5
ยิ้มไว้4 3 2ยิ้ม
ยิ้มนิ่งลูกมองข้างบนไว้
ยิ้ม
มองหน้ากัน
มองหน้ากันมองหน้ากันลูก
ยิ้ม
ยิ้มมองที่ตาหญิงมองที่ตาหญิงยิ้มเก่งเก่งต้องมนเก่งมันที่เก่งลูก ยิ้มไว้นะลูกจนกว่าเขาจะสั่งคัดนะ เก่งยืนเฉยๆต้องมนยืนเฉยๆลูก ยืนเฉยๆครับ
น้องต้นหม่อนอะไรเนี่ยยืนนิ่งๆได้ไหม
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
น้องมน
ต้องมนไม่ต้องยกมือ
เทคสอง
ยืนนิ่งไว้นะยิ้ม
ยืนนิ่งๆนะ
ครับยิ้มรอไปเลยนะ
ต้องมนไม่ต้องยกมือนะไม่ต้องยกมือหายัง
แล้วก่อน5
4 3 2ยิ้มมองมาที่ตาหญิงเลยมองมาที่ตาหญิงเลยไม่ต้องยกมือต้องมนไม่ต้องยืนอยู่เฉยๆลูกยิ้มไม่ต้องยกมือไม่ต้องยกมือยิ้มยิ้มมองหน้ากันมองหน้ากัน แล้วมองมาที่ตาหญิง ยิ้ม ดีลูกยิ้มน่ารักน่ารักดียืนเฉยๆนะคะต้องมนยืนเฉยๆดีลูก
แกะข้างหลังซุบๆกันหน่อยครับแกะข้างหลังซุบๆกันหน่อย
หลังมากันหน่อยเด็กน่ารักจังเลยยิ้มอยู่เฉยๆนะต้องมนนะดีแล้วลูกดีแล้วดีแล้วดีแล้วตะกี้ยิ้มไปนะลูกนะ อยู่เฉยๆขาอยู่เฉยๆขาอยู่เฉยๆขาตบมือให้เด็กหน่อย ตามมาตามมา
อยากถ่ายอีกอยากถ่ายอีกอยากถ่ายอีก เอากล่องให้
อะไรคะ
พอได้ไหมครับ
พอได้สิคะ เด็กปั้นเด็กปั้น ปั้นใช่ไหมคะโอ้เด็กปั้นเด็กปั้นใช่ไหมคะน้องอลิส
เด็กปั้นค่ะเด็กปั้นของ ผู้กำกับ
ผู้กำกับผู้กินกับ
พี่น้องเขาบอกชื่อลูก
ไม่ใช่ครับ
สมาธินะ
ต้องบนเวทีไว้เลยนะถึงแม้จะ
คัดสองครับเทคสอง
ต้องมนมีสมาธิ
เอาจริง5
ยิ้มไว้4 3 2ยิ้ม
ยิ้มนิ่งลูกมองข้างบนไว้
เออ
มองหน้ากัน
มองหน้ากันมองหน้ากันลูก ยิ้มมองมาที่ตาหญิงมองที่ตาหญิงยิ้มเก่งเก่งต้องมนเก่งแฟรงกี้เก่งลูกยิ้มไว้นะลูกจนกว่าเขาจะสั่งคัดนะ เก่งยืนเฉยๆต้องมนยืนเฉยๆลูก ยืนเฉยๆ คัด
เมื่อถ่ายเสร็จแล้วเราก็ต้อง ไปสวัสดีครับทุกคนนะ
สวัสดีครับผมกลับก่อนนะครับ
สวยๆสิ มาข้างในอีก เนี่ยคนนี้ด้วยนี่ สวัสดีครับกันเร็ว
สวัสดีครับ
ครับผมกลับก่อนนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้คืนครับ
ขโมยครับ เลยนะ ขอบคุณครับ
คุณเก่งผมนะ
ได้ขโมยได้ไหม
ไม่ได้
เรามาไทยมาแล้วหนุ่ม
ขอบคุณนะครับ
หนุ่ม สวัสดีครับทุกคนกันเลย
ใครอยู่
เอ้ยอย่าเพิ่งเข้าอย่าเพิ่งเข้า
เอาเลยเอาเลย ไปไหนอ่ะเข้าไปไหน
ไม่ต้องเข้าแล้วอยู่นี่เสื้อใส่ไปที่กลับแหละ ไปสวัสดีทุกคนกันเร็ว แฟรงกี้
สวัสดีไปแล้ว
ครับ มันซนอยู่ข้างหน้าด้วย
ได้
กลับครับ
สวัสดีครับทุกคนเลย
สวัสดีครับแค่ไม่สวย
ได้
ผ่าหน้าผ่าลงไป
สวัสดีครับ
แต่เราก็ต้องกลับไปดูน้องอีกเหรอ
ใช่
เจอหน้าแม่บอกเลิก
สวัสดีครับเลย
สวัสดีครับพี่แก้วสวัสดีครับ
เดี๋ยวจะกลับไปดูน้องแล้ว
อาจารย์
กลัวน้องร้องไห้
สวัสดีครับสวัสดีครับ ถู
แตกต่างมาก
ไม่เท่ากันเลยต่ำ
เอาละ เป็นไงบ้างวันนี้สำหรับละครเรื่องแรก
สนุกนะ
เอาได้หลับดิ
ก็สนุกมากเดี๋ยวมันก็ต้องกลับไปดูแลน้องอีกดูไม่ควรดิแล้วก็กลับไปดูแลน้องแล้วก็น้องก็
เอาอีกไหมเอาอีกไหม ถ้าเพชรมาให้เล่นอีกเอาอีกไหม
พรุ่งนี้ภาคสองกันแล้วกัน
ฮะ
พรุ่งนี้ภาคสอง
ถ้าเพชรบอกว่ามาเข้าฉากเอาไหม โอเคป่ะชอบเปล่า ชอบเปล่า
พูดเพื่อนอยู่ตรงนั้น
โอเคไหม
โอเค
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคน นี่
ได้ปะได้ปะได้ปะ ดีเคนใช้ดีไหมฮะ
โอเค
กว้างกัน